สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning student นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ชั่วโมงภาษาอังกฤษของชั้นป สอง เช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราจะทดสอบท้ายบทเรียนที่ สาม นะคะ Test Yourself Unit three My Face นะคะ ตัวชี้วัดเช่นเดิมค่ะลูก ตอน หนึ่งจุดหนึ่งป สอง ทับหนึ่ง ปฏิบัติตามคำสั่งและคำขอร้องง่ายๆที่ฟัง ตอน หนึ่งจุดสอง ป สองทับสอง ระบุตัวอักษรและเสียง อ่านออกเสียงคำ สะกดคำ และอ่านประโยคง่ายๆ ถูกต้องตามหลักการอ่าน ตัวที่ สาม สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ตอน หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับสาม เลือกภาพตรงตามความหมายของคำและประโยคที่ฟังการใช้สรรพนามนะคะ ทบทวนให้ก่อน แทนตัวผู้พูดเราใช้ I นะคะ ฝึกสนทนาประโยคง่ายๆจากภาพ my body ร่างกายของฉันนะคะ การเลือกใช้ have has สองตัวนี้แปลว่ามี ใช้กับสรรพนาม มีให้เลือกอยู่ I แล้วก็ he แล้วก็ she แล้วก็ it เราจะต้องเลือกใช้ have กับ has ให้เหมาะสมกับสรรพนาม I he she it นะคะ ถ้าสรรพนามเป็น I การใช้ have กับ has เราต้องเลือก have นะคะ ถ้าสรรพนาม he she it ให้เราเลือกใช้ has อย่าลืมนะคะ สรรพนาม I ใช้ have สรรพนาม he she it ใช้ has เราเรียนเรื่อง has กับ have นะคะ แปลว่ามีทีนี้เด็กๆหน้านี้เราจะไปพูดหน้าห้องนะคะ ฝึกสนทนาถามตอบ คุณครูบอกไว้ก่อนนะคะลูก ถ้าใครถามตอบเสร็จแล้ว คุณครูอนุญาตให้หนูออกจากห้องไปพักได้เลยนะคะ เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไป เดี๋ยวจะคุยกันหน้าห้องสำหรับตัวนี้นะคะ ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งใครที่เขียนไม่ทัน หรือไม่ได้ฝึกเมื่อวานหนูฝึกไว้นะคะ I have short hair ฉันมีผมสั้น ภาพที่สองค่ะ I have big eyes ฉันมีตาใหญ่ ภาพที่สามค่ะ I have a big nose ฉันมีจมูกใหญ่หนึ่งจมูก ภาพที่สี่ค่ะ I have a small mouth ฉันมีปากเล็กหนึ่งปาก ภาพที่ห้าค่ะ I have big ears ฉันมีหูใหญ่ ภาพที่หกค่ะ I have long hair ฉันมีผมยาว ทีเนี้ยเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดค่ะ Workbook Say Hello to page twenty-six อ่ะ You see, look at the picture. Okay, yes or no ตอบให้ด้วยค่ะ โอเคไหม โอเค Thank you. โอเคค่ะ Test yourself. Look, listen and write number one to ten in the box. ให้เด็กๆฟังโดยการทดสอบประโยคการฟังสังเกตนะคะ แล้วก็เขียนหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตามประโยคที่ได้ยินตามลำดับ คุณครูจะใช้คำว่า number one ถ้า number one ก็คือหมายเลขหนึ่งนะคะ เด็กๆก็ไปดูตัวไหนเป็นหมายเลขหนึ่ง number one ตามที่ teacher อ่าน listen ยังไม่ต้องเติมนะคะลูก เดี๋ยวทวนให้ก่อนประโยคแรก I have a big nose. ประโยคที่สอง She has long hair. ประโยคที่สาม He has small eye. ประโยคที่สี่ She has big ear. ประโยคที่ห้า He has big ขอโทษค่ะ ประโยคที่สี่ He has big eye. ประโยคที่ห้า He has big ear. ประโยคที่หก Touch your neck. ประโยคที่เจ็ด Touch your face. ประโยคที่แปด She has short hair. ประโยคที่เก้า Touch your mouth. ประโยคที่สิบ I have small ears. Are you ready? Yes or no? Okay. Listen and quiet. Okay, very good. Listen and quiet. Number one. I have a big nose. I have a big nose. Line number one. ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ภาพไหนตรงตามกับประโยคที่ teacher อ่าน Finish. Yes or no? ค่ะ เด็กๆหน้าที่เท่าไหร่ลูกบอกเพื่อนหน่อยสิคะ แบบฝึกหัด ยี่สิบหกใช่ไหมลูก เจอไหมคะ โอเคค่ะ ประโยคแรกค่ะ I have a big nose. ใส่ลงไปเลยค่ะ มีอยู่สิบภาพ ภาพไหนตรงตามกับประโยคแรกนะคะ Number one, I have a big nose. Number two, she has long hair. She has long hair.
Finish. Yes or no? Number three. He has small eye. He has small eyes. He has small eye. Next to number four. She had big eye. She had big eyes. Finish. ปิดไมค์ก่อนลูก ปิด ปิดไมค์ก่อน Number five. He has big ear. He has big ears. Finish. Next to number six. Number six. Touch your neck. Touch your neck. Touch your neck. Finish. Next to number seven. Okay. Touch your face. Number seven. Touch your face. Touch your face. Finish. Yes or no? Next to number eight. She had short hair. She had short hair. Finish. Yes or no? Next to number nine. Number nine. Touch your mouth. Touch your mouth. Touch your mouth. Last number, number ten. I have small ear. I have small ear. You okay? Okay.
ใครยังลูก ถึงข้อไหนประโยคไหนคะลูก เดี๋ยวเรามาเฉลยนะคะ ถ้าตัวไหนเด็กๆไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็ ใส่ ตัวเลขไว้ข้างๆกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นตัวที่ถูกต้องเด็กๆก็ขีดตัวเดิมออกนะคะลูก สมมติว่า เออเออเดี๋ยวจะไปเฉลยของคุณครู นี่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมของหนูใช่ไหม สมมติหนูใส่หมายเลขหนึ่งใช่ไหมลูก มันผิดใช่ไหมหนูก็ขีดแบบนี้ค่ะไอ้หนูก็ใส่หมายเลขสามไว้ข้างๆแบบเนี้ย พอได้ไหมลูก พอทำได้ไหมคะ อ่าตัว ตัวนี้เราอ่าเราจะได้รู้ไงคะ คือ คุณครูถาม อ่าคุณครูถามว่าทำไมอ่ะหนูแก้ไขลบใส่เลขสามเลยได้ไหมได้ค่ะไม่ผิด แต่คุณครูอยากให้เด็กๆประเมินว่า เอ๊ะ ข้อนี้เราผิดเพราะอะไร เราถูกเพราะอะไร เด็กๆจะได้กลับไปทบทวนนะคะ เด็กๆไม่ต้องเอาคะแนนมาเป็นเกณฑ์นะลูก เกณฑ์ในที่นี้ให้เด็กๆฝึกการฟังประโยคแล้วเราเรียนมาในบทนี้เด็กๆจำสรรพนาม he she แล้วก็ has have แล้วก็อวัยวะส่วนต่างๆบนใบหน้าคำคุณศัพท์นะคะ touch สัมผัส ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เราวัดตัวเราเองลูก โอเค ประโยคแรก teacher พูดคำว่า I have a big nose ดูนะ ใครถูกใส่ก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน แต่ถ้าใครผิดแบบ teacher บอกหนูขีดคว่ำแล้วหนูก็ใส่หมายเลขไว้ข้างหลังใช่ไหมคะลูก ต่อไปค่ะ หมายที่เลขที่สอง number two teacher บอกว่า she has long hair เธอมีผมอะไรลูก she has long hair เธอมีผม long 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 ใช่ค่ะ เธอ อ่า เธอมีผมยาว โอเคค่ะ หมายเลขสาม he has small eye he has small eye เขามีตาเป็นไงลูก อ่า เขา ใช่ค่ะ เขามีตาที่เล็กค่ะ หมายเลขสาม ต่อไปค่ะ หมายเลขสี่ teacher พูดว่า she had big eyes แปลว่า เธอ เธอลูก อ่า เธอมีตาที่ใหญ่ ไม่เขาลูกผู้หญิงต้องเป็นเธอนะคะ ผู้หญิงใช้คำว่าเธอลูก ถ้าเขาเราจะเป็นผู้ชายนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า he has big ear he has big ถูกต้องค่ะ เขามีหูที่ใหญ่ ถูกยัง มาครึ่งทางห้าข้อแล้วถูกหมดทุกข้อไหมคะลูก โอเค มีใครไม่ถูก มีใครไม่ถูกข้อไหนบ้างไหม ไม่มีแสดงว่าทักษะการฟัง การดูการสังเกตดีมากนะคะ และความจำดีมาก อ้าวมีเหรอคะ ใครเอ่ยผิดข้อไหนลูก ข้อไหนลูกเฟิร์ส ข้อแปดยังไม่ได้เฉลย หนูไม่ทันข้อแปดเหรอลูก อ๋อ ข้อสี่หนูใส่เป็นหมายเลขอื่นใช่ไหมลูก หนูใส่เป็นเลขแปดใช่ไหมคะ อ่ะ อ่ะไม่เป็นไร หนูตัดเลขแปดออกแล้วหนูก็เขียนเลขสี่ไว้ข้างๆนะคะลูก โอเค อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ต่อไปค่ะ ข้อที่หกค่ะลูก touch your neck touch your neck แปลว่า touch touch no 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 sorry touch แปลว่าสัมอะไร ใช่ค่ะ สัมผัสที่คอ จับที่คอของคุณ ใช่ จับที่คอของคุณ สัมผัสที่คอของคุณ หมายเลขหกค่ะลูก touch แปลว่าสัมผัส อืม touch แปลว่าสัมผัส ใส่ถูก แต่ว่าแปลไม่แปลยังไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไรลูก แสดงว่าเราสังเกตภาพออกแล้วเรารู้ว่า neck แปลว่าคอนะคะ touch คือสัมผัสนะ ต่อไปค่ะ number seven touch your face touch touch แปลว่า สัมผัส face แปลว่า เออค่ะ สัมผัสใช่สัมผัสที่ใบหน้าจับที่ใบหน้า แต่ตอนนี้ถ้าจับใบหน้ามือต้องสะอาดนะ งดจับเลยนะลูก มือมีเชื้อโรคสกปรกนะคะ ห้ามจับใบหน้านะ ตอนนี้นะ แต่คำสั่งให้เรารับทราบว่า ฝึกประโยคให้รู้ว่า touch แปลว่าสัมผัสนะคะ touch your face จับที่หน้าของคุณ อ่า หมายเลขเจ็ด ทีนี้ล่ะเลขแปดจะโผล่มาแล้ว ทีนี้เฟิร์สก็จะสลับกันระหว่างสี่กับแปดนะคะ เฟิร์สลูก ใช่หรือเปล่า หรือว่าสลับหลายข้อแล้วลูก ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกใหม่ ต่อไปค่ะ หมายเลขแปด She had short hair She had short hair เธอมีอะไรลูก เธอ เธอ อ่า she ต้องเธอนะลูก she ต้องเธอ เธอมีผมที่สั้นค่ะ เธอมีผมที่สั้น ต่อไปค่ะ หมายเลขเก้า number nine touch your mouth touch your mouth touch แปลว่า
เขามีปากที่เล็ก
ไม่
มีปากที่เล็กค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ touch แปลว่า
เขาจับปากครับ
ไม่ใช่อ่ะ
ปากตัวเองค่ะ
ฟังก่อนลูกค่ะ
ตนเองค่ะ
ฟังก่อนลูกฟังก่อนเนาะอ่ะ หนูว่าเลือกภาพถูกแต่ว่าประโยคนี้เขาแปลว่า จับที่ปากของคุณลูก touch แปลว่าสัมผัส your แปลว่าของคุณลูก touch your mouth จับที่ปากของคุณนะคะ ไม่ใช่เขามี ถ้ามีต้องใช้ has นะคะ แล้วประโยคนี้ไม่มีคำว่า he จึงไม่แปลว่าเขานะคะ เป็นประโยคคำสั่งง่ายๆ touch your mouth จับที่ปากของคุณอ่าภาพไหนคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขสุดท้าย I have small ear
เขามีหูที่เล็ก
ถูกต้อง
ที่เล็ก
เด็กๆอ่ะ ปิดไมค์ ปิดไมค์ก่อน
ฉัน ฉัน
ฟัง ปิด
ฉัน
ปิดไมค์ก่อน
เขามีหูที่เล็ก
ฟังค่ะ ฟัง ไม่ทะเลาะ ไม่เถียง หนูได้ยินคุณครูพูดไหม บอกว่าฟังปิดไมค์แล้วฟัง หนูอย่าเถียงกัน หนูฟังประโยคให้ดีๆ ไม่ต้องเถียงลูก ทุกคนมีสิทธิ์แปล ทุกคนมีสิทธิ์พูด แต่ว่าพูดประโยคแรกแล้วจบนะคะ ประโยคที่สองเพื่อนพูดแล้วจบ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเองลูกว่าผิดถูกตรงไหนนะคะ อย่าทะเลาะนะ I have small ear ประโยคนี้ I สรรพนามแทนตัวเราแปลว่าฉันนะคะ ไม่ใช่เขา ถ้าเขาต้องเป็น he ถ้าเธอต้องเป็น she แต่ประโยคนี้คุณครูใช้คำว่า I ต้องเป็นฉันนะลูก ฉันมี ฉันมี ต่อได้ไหมทีเนี้ย ครูแปลประโยคให้แล้ว ฉันมีอะไร small ear
ฉันมีหูที่เล็กค่ะ
อ่า เราผิดเฉพาะข้างหน้า เด็กๆใช้คำว่า เธอ ใช้คำว่าเขา ซึ่งด้านหลังเด็กๆตอบถูกหมดเลย แต่จริงๆ ตัวนี้ต้องเป็น I เพราะคุณครูใช้คำว่า I นะคะ เด็กๆอย่าสับสนนะคะลูก he has เขามี she has เธอมี it has มันมี I have ลูก ฉันมี I have I คือฉัน อย่าแปลสับสนกับ touch ไม่ใช่เขาลูก touch แปลว่าสัมผัสนะคะ เด็กๆเลือกภาพถูกแต่การแปลประโยคนะคะบางครั้งเด็กอาจจะรีบเพื่อที่จะตอบนะคะลูกเด็กๆจะต้องระมัดระวังหนึ่งคือดูดีๆก่อนนะคะบางอย่างนะเรารีบเกินไปแล้วมันพลาดนะลูกอ่ะใครถูกหมดไหมใครผิดข้อไหนแก้ไขเลยลูกไม่เป็นไรลูกเลือกภาพถูกแต่แปลคือบางครั้งอาจจะแปลผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรนะคะผ่านหน้านี้ได้หรือยังลูกค่ะได้แล้วโอเคค่ะทีนี้มาดูด้านล่างค่ะเด็กๆให้เติมค่ะ Label the parts of the face ก็คือให้เด็กๆเติมชิ้นส่วนต่างๆของใบหน้าที่มีสัญลักษณ์ชี้ไปนะคะใส่ลงไปในช่องว่างเด็กๆฟังก่อนนะอันนี้ให้หมายถึงคำศัพท์ที่เป็นเอกพจน์คือคำนามที่เรียกอวัยวะไม่ต้องเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์ให้เรารู้ว่าตาภาษาอังกฤษคืออะไรเอียคืออะไรโดยยังไม่ต้องใส่นามที่เป็นพหูพจน์นะคะให้รู้ชื่อของคำนามบนใบหน้าเฉยๆอ่ะเด็กๆดูตัวแรกแถวบนที่คุณครูชี้หนูเห็นไหมลูกอ่ะตัวนี้นะเนี่ยเนี่ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเอาปากกาไปชี้ให้ตัวนี้ค่ะคุณครูจะนับจากบนนี่นะคะหนึ่งเห็นจุดสีแดงๆของคุณครูไหมลูกหนึ่งสองด้านนี้นะคะสามลงมาด้านนี้อ่ะแล้วก็สี่แล้วก็ห้าด้านบนแล้วก็หกนะคะเราจะไล่จากซ้ายไปขวาแล้วก็บนลงล่างนะคะภาพที่หนึ่งเขาชี้ไปที่อวัยวะส่วนใดของใบหน้าคะลูกอ่ะตาภาษาอังกฤษอ่าสะกดค่ะอายตาไม่ S อ่ะฟังก่อนเห็นไหมหนูไม่ฟังคุณครูคุณครูให้หนูเติมนามที่เป็นเอกพจน์ให้รู้ชื่ออวัยวะบนใบหน้ายังไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์เพราะฉะนั้นไม่ต้องเติม S มาลูก E Y E เฉยๆใส่ลงไปค่ะให้รู้ชื่อคำนามพื้นฐานของคำว่า eye คำว่า ear ก่อนลูกนะคะข้อที่หนึ่งน่าจะเข้าใจแล้วนะทีนี้มาดูข้อที่สองค่ะข้อที่สองชี้ไปที่อวัยวะส่วนไหนลูก
E A R เอียหู
โอเคค่ะให้รู้คำนามก่อนนะคะ E A R ear หูให้รู้ชื่อคำนามคำศัพท์บนใบหน้าก่อนนี่คือเป็นการทดสอบทดสอบว่าบทเรียนนี้เด็กๆจำชื่ออวัยวะพื้นฐานได้ไหมโดยยังไม่เปลี่ยนจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์ต่อไปค่ะเขาชี้ไปที่ไหนลูก
จมูกค่ะ
จมูกภาษาอังกฤษว่าไงคะลูก
N O S E nose
อ่า N O S E nose จมูกค่ะ ใส่ลงไป อันนี้ให้รู้แค่คำนามของอวัยวะนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์ คือเป็นการทบ อ่า ขอโทษค่ะ เป็นการทดสอบว่าเด็กๆจำชื่ออวัยวะได้ไหม เสร็จหรือยังลูก ขณะที่คุณครูคุณครูทบทวน คุณครูอธิบาย คุณครูรอหนูนะ ที่คุณครูอธิบายรอ ต่อไปก็ชี้ไปที่ไหนคะลูก
ปากครับ
ปากภาษาอังกฤษค่ะ
M O U T H mouth ปาก
M O U T H mouth ปากค่ะ ต่อไปค่ะ ด้านขวามือ ด้านบน ผม ผมภาษาอังกฤษค่ะ
A I R ผมค่ะ
R H A I R hair ผม ส่วนที่ผมปกคลุมอยู่ เรียกว่า ศีรษะ ศีรษะภาษาอังกฤษใช้คำว่า
H E A D Head ศีรษะค่ะ
ค่ะ H E A D head ศีรษะค่ะ โอเคค่ะ เสร็จไหมลูก eye ตา ear หู nose จมูก mouth ปาก hair ผม head ศีรษะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้ หนูฟังตรงที่สรุปให้ดีๆ ลูก เพราะเวลาสุดท้ายแล้วเด็กๆอ่ะทำถูก แต่ตรงที่ผิดคือเด็กๆใช้สรรพนามผิดลูก สรรพนาม I ฉัน สรรพนาม he เขา สรรพนาม she เธอ สรรพนาม it คือมัน ระหว่าง have กับ has have ตัวนี้ให้ใช้กับสรรพนาม I ส่วน has ตัวนี้นะคะให้ใช้กับสรรพนาม he she it ค่ะลูก อ่า โอเคนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ เด็กๆปิดหนังสือได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันหน้าห้องเป็นการประเมินตอบคำถามนะคะ เปิดหนังสือปิดแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ปิดไมค์ก่อนนะ